เอาคุณผู้ชมมาต่อเนื่องกับราคาน้ำมันดีเซลกันบ้างค่ะ ไหนๆก็หลังจากที่มีการหยุดการตรึงราคาไปแล้วราคามันขยับขึ้นต่อเนื่องเนี่ยนะคะก็ทำให้สหพันธ์การขนส่งทางบกต้องมีการประชุมกันด่วนเลยค่ะ หลังจากยื่นหนังสือถึงท่านนายกขอตรึงราคาดีเซลลิตรละ 30 บาทแล้ว แต่ปรากฏนายกนิ่งค่ะ เลยมีการขู่เลยนะคะว่าถ้ารัฐบาลยังเพิกเฉยอยู่แบบนี้ จะหยุดวิ่งรถบรรทุก 400,000 คันพร้อมกันทั่วประเทศค่ะ สหพันธ์การขนส่งทางบกแห่งประเทศไทยและเครือข่ายสมาชิกกว่า 17 สมาคม ซึ่งมีรถบรรทุกกว่า 400,000 คันทั่วประเทศ ได้ประชุมหาแนวทางรับมือกับราคาน้ำมันดีเซลค่ะ หลังจากไม่มีเสียงตอบรับจากหมายเลขที่ท่านเรียกนะคะ
ครับ
ติดต่อท่านนายกไปแล้วนะคะขอตรึงราคาดีเซลลิตรละ 30 บาท แต่ไม่มีเสียงตอบรับทางคุณอภิชาติ ไพรุ่งเรืองประธานสหพันธ์ก็บอกค่ะว่าตั้งแต่ปรับเพดานราคาดีเซลมาเป็นลิตรละ 33 บาทต้นทุนการขนส่งมันก็เพิ่มขึ้นแล้ว 9% คือทุกๆ 1 บาทเนี่ยต้นทุนจะเพิ่ม 3% และราคาสินค้าโดยรวมเพิ่มขึ้น 10% นะคะ โดยหลังจากนี้จะยื่นหนังสือถึงนายกอีกครั้ง ถ้ายังไม่มีการตอบรับอะไรอีก และทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานก็ยังไม่ตอบรับด้วยเนี่ยจะมีการยกระดับการเรียกร้องหยุดเดินรถบรรทุกกว่า 400,000 คันทั่วประเทศทันทีค่ะ
ครับนอกจากสหพันธ์การขนส่งแล้วทางสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยหรือว่าสอท.เองก็ยังกังวลด้วยเหมือนกันเดี๋ยวไปฟังเสียงกันก่อนครับ
เนี่ยเราอารมณ์อร่วยเขาแล้ว แล้วเขาก็ไม่ไหวเราก็ไม่ไหวเหมือนกันเพราะฉะนั้นวันนี้ประกาศดังๆเลยถ้าเราขาดทุน หยุดวิ่งเลยไม่ได้คุณก็ต้องไปเอาน้ำมันปาล์มออกจากระบบ คุณลดไปเลย2 บาท ใช่ไหมมันก็มาเหลือ31 บาท ค่าการตลาดจากคุณ2 บาทกว่าลงมาเหลือบาท50มันก็แตะที่30 บาทอยู่แล้ว เวลาท่าน รัฐมนตรีพีรพันธ์นะถ้าคิดว่าจากนี้ไปอีกเดือนหรือ2 เดือนถ้าตรงนี้สิ่งที่ท่านพูดว่ามันไม่ได้ เราก็ต้องลุกแล้ว
ทีนี้มาดูข้อเสนอที่ทางสหพันธ์ยื่นถึงนายกบ้างนะคะ ก็จะมีการตรึงราคาดีเซล 30 บาท ให้ปรับโครงสร้างราคาดีเซลทั้งระบบ อย่างเช่นอัตราภาษี ค่าการกลั่นที่สะท้อนต้นทุนที่แท้จริง แล้วให้ลดค่าการตลาดเหลือ 1 บาท 50 สตางค์ รวมทั้งยกเลิกอุ้มราคาปาล์มน้ำมัน และให้นำไบโอดีเซลออกจากระบบเพราะมีราคาแพงค่ะ
มันเหมือนวนลูปเลยนะคุณนุ่นก่อนหน้านี้ก็ครั้งหนึ่งแล้วเรียกร้องเดี๋ยวจะหยุดรถนะสุดท้ายเอางบประมาณไปอุดหนุนโดยที่ไม่ได้แก้โครงสร้างราคาน้ำมัน
ค่ะ กองทุนน้ำมันก็ติดลบไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
แล้วก็วนลูปกลับมาใหม่นะครับอย่างที่บอกสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยเขาเป็นห่วงต้นทุนราคาสินค้าที่จะเพิ่มขึ้นด้วยก็เลยเสนอให้รัฐบาลออกมาตรการช่วยเหลือราคาพลังงานเป็นเวลา3เดือนเช่นตรึงราคาดีเซล30 บาทและลดค่าไฟให้ SME รวมถึงชะลอการขึ้นค่าแรงขั้นต่ำ400 บาททั่วประเทศครับ โดยประธานสอทยอมรับนะครับว่าถ้าเกิดมีการขึ้นค่าแรง 400 บาทเนี่ยจะทำให้ธุรกิจ SME ล้มแบบยกกระดานทันทีเลยเพราะว่าพอค่าแรงเพิ่มขึ้นนายจ้างเขาไม่ไหวนะฮะ
ใช่ค่ะต้นทุนการผลิตก็เพิ่มขึ้น 7-20% ด้วยนะคะถามว่าอุตสาหกรรมอะไรจะได้รับผลกระทบหนักที่สุดทอผ้ากับอาหารค่ะมันจะส่งผลต่อเนื่องให้ราคาสินค้าในประเทศเพิ่มขึ้นอย่างน้อย 10% ซึ่งที่ผ่านมานะคะ 20 กลุ่มอุตสาหกรรมปรับค่าจ้างสูงเกิน 400 บาทแต่ปรากฏทักษะฝีมือก็ยังไม่ได้มาตรฐานค่ะ